ทำอะไรอยู่ครับที่รัก
พี่ยอด
นี่ ทำไมเธอถึงเอาเสื้อของพี่สาวเธอมาใส่อะ
พอดีว่าเสื้อผ้าของมิวซักอยู่อะค่ะ อีกอย่างหนึ่ง มิวเขาก็แค่ใส่เสื้อผ้าของฉันเองอะ คุณจะตกใจไปทำไมอะฮะ
คุณนี่ใจกว้างจังเลยนะครับ ให้พี่เขยกับน้องเมียอยู่ด้วยกัน แถมยังให้ยืมเสื้อผ้าใส่อีก คุณไม่กลัวว่าวันหนึ่งจะเกิดเรื่องหรอครับ
<laughs> หน้าของคุณเนี่ยมีทองติดอยู่หรือไงอะ น้องสาวฉันไม่มองคุณหรอก
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ไปแกก็ไปหาอะไรกินซะ
มิว เป็นอะไรเหรอ
เออ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้
พอดีว่า มิวไปสัมภาษณ์งานมาค่ะแล้วก็เดินหางานไปเรื่อยๆอ่ะน่าจะเดินเยอะไปหน่อยก็เลยโดนรองเท้ากัด งานมันหายากมากเลยอะค่ะ
บริษัทของพี่อ่ะ เปิดหาผู้ช่วยสถาปนิกอยู่นะ ถ้าเธอสนใจอ่ะก็ลองไปสมัครได้
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
แต่เรื่องเนี้ยเธอต้องขออนุญาตพี่สาวเธอก่อนนะ
ค่ะ
ไปกลับบ้านกัน ไหวไหม
ก็นั่นแหละนะ ถ้าสมมุติว่าแกยังหางานทำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวแกไปทำที่บริษัทของพี่เขยก็ได้นะ บริษัทเนี้ยดีมากเลย
ขอบคุณนะคะ พี่กับพี่ยอดอะ ทำให้มิวรู้สึกถึงคำว่าครอบครัวเป็นครั้งแรกเลยอะ
ตรงนี้คือโต๊ะทำงานของคุณนะครับ ถ้าหากว่ามีอะไรสงสัยอ่ะ ก็ถามผมได้เลย นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
คือนี่ผมซื้อโกโก้มาให้นะครับ
เที่ยงนี้ไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันไหมครับ
พี่ยอด มิวแต่งตัวเป็นไงบ้างวันนี้
กระดุมอ่ะติดให้หมดสิ ฮัลโหลครับที่รัก
พักเที่ยงอย่าลืมพามิวไปกินข้าวด้วยนะคะ เขาเพิ่งเข้างานใหม่อ่ะ อาจจะยังไม่รู้จักใคร
ได้ครับ
มิวกินข้าวอยู่นะพี่หวานไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ถ้าอย่างนั้นแค่นี้ก่อนนะครับ เออ นี่มิว ที่บริษัทอ่ะ มีแต่พวกผู้ชายที่นิสัยไม่ดีกระล่อน ชอบเปลี่ยนผู้หญิงคบไปเรื่อย เวลาที่ผู้หญิงสวยๆเข้ามาในบริษัทอ่ะ เขาก็ชอบเข้าไปจีบไปเรื่อยอ่ะ พี่ว่า มิวอ่ะ ควรเว้นระยะห่างไว้หน่อยนะ
โอ้ยพี่ยอด มิวไม่ใช่ผู้หญิงใจง่ายนะอีกอย่างพวกนั้นก็เข้ามาหามิวเองอะมิวไม่ได้เข้าไปหาเขาสักหน่อย
พี่ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นซะหน่อย
โอ้ย กินเลย
กินสิ
คุณคะ นี่ คุณไปโดนอะไรมาคะ
อ๋อ คือ ผมโดนแมวข้างล่างตึกกัดนะครับ แต่ว่าหลังจากเนี้ยผมจะไม่เข้าใกล้มันแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็ ระวังตัวบ้างนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นไตรมาส3ของปีนี้ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นแผนงานของเดือนหน้ายังไงคุณยอดลองดูนะคะ คุณยอดคะ คุณยอด คุณยอดคะ
นี่ฉันกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปกันได้นะครับ
ได้ค่ะ
พี่ยอด ไปกินข้าวเที่ยงกัน
เออ พอดีเดี๋ยวพี่มีประชุมต่ออ่ะ ไม่รู้ว่าเลิกกี่โมงเอาไว้วันอื่นแล้วกันนะ
พี่โกรธมิวเรื่องที่มิวกัดแขนพี่วันนั้นเหรอ
เปล่าพี่ไม่ได้โกรธเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรค่ะ มิวอยู่ที่นี่ก็เริ่มชินแล้วอ่ะ ไปกินคนเดียวก็ได้
ปล่อยให้มันจบไปแบบนี้แหละ อย่าถลำลึกไปมากกว่านี้เลย ที่รัก ผมคงทำให้คุณลำบากมากเลยใช่ไหม ขอโทษนะ
ขอโทษอะไรกันนะคะ ฉันทำทั้งหมดให้คุณด้วยความรักทั้งนั้น ทีหลังอ่ะ คุณอย่าคิดแบบนี้อีกนะคะ อ่ะแล้วมิวอะคะ ฉันทำกับข้าวมาเผื่อน้องด้วย
ฉันควรหยุดเรื่องบ้าๆนี้สักที ถึงเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ แต่มีแต่ฉันเองนี่แหละ ที่รู้สึกผิดอยู่เต็มอก
เราไปกินข้าวกันเถอะ
ค่ะ